สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ การตัดท่อครับผมก็คือท่อ PVC นะครับถ้าเป็นท่อเล็ก ท่อตั้งแต่ขนาด1นิ้วลงมา ถึงครึ่งนิ้วนะครับมันก็จะมีท่อ1นิ้ว ท่อ 3/4 แล้วก็ท่อ 1/2 ก็คือครึ่งนิ้วนะครับ การตัดท่อถ้าปกติแล้ว เลื่อยตัดเหล็กที่เราใช้เป็นเลื่อยอเนกประสงค์นะครับตัดแล้วมันก็จะง่ายแต่ถ้า เรามีกรรไกรแบบนี้การตัดท่อมันจะเนียนสวยสะอาดกว่านะครับแต่ว่าข้อจำกัดของกรรไกรหรือว่าตัวคัตเตอร์ตัดท่อนะครับ มันมีไซส์ที่จำกัด สามารถตัดได้ตั้งแต่ ตัวหนังสือที่บอกไว้ตรงนี้ครับ สามารถตัดได้ท่อใหญ่ที่สุดก็คือ1นิ้ว 1 นิ้วลงมานะครับวันนี้ผมจะตัดครึ่งนิ้วให้ท่านดูครับ อันดับแรกผมจะใช้ เลื่อยตัดเหล็กตัดให้ท่านดูก่อนแล้วกันนะครับ ลองเสาตรงนี้เนาะ ตัดให้ดูแล้วดูว่าที่เลื่อยที่แผลจากการใช้เลื่อยตัดมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือแผลที่เกิดจากการใช้เลื่อยตัด ผมว่าผมก็ตัดเป็นคนตัดท่อตรงแล้ว ก็ได้สัดส่วนพอดิบพอดีครับแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะมีขี้เลื่อยใช่ไหมครับขี้เลื่อยเหล่านี้ เวลาที่เราจะต่อท่อเราต้องทำความสะอาดครับ ผมใช้ ขออนุญาตใช้เศษผ้านี้ละกันทำความสะอาดวิธีการทำความสะอาดก็คือเอาผ้าสวมปุ๊บ แล้วก็บิดบิดบิด ขี้เลื่อยมันก็จะหลุดออกนะครับแล้วก็ข้างนอกหลุดออกแล้วครับสะอาดแล้วครับเห็นไหมครับ กล้องเห็นไหม ก็จะเหลือแต่ด้านในด้านในแล้วก็เอามือจิ้มเข้าไปด้านในเอามือ นิ้วชี้นะครับ แหย่เข้าไปด้านในพร้อมกับผ้าเอานิ้วชี้แหย่ผ้าครับ แล้วก็หมุนบิดหมุนหมุนแบบนี้นะครับ สะอาดแล้วครับอันนี้คือการใช้ท่อนะครับแต่ถ้าใช้กรรไกรนะครับ หรือใช้ตัวคัตเตอร์ในการตัดตัวนี้นะครับ มันจะง่ายตรงที่ว่าตัดแล้วมันสะอาดเลยครับ สมมติว่าท่อแบบนี้เนาะตัดให้ดูครับ ตัดแบบนี้ครับ ตัดแล้วท่อมันจะบุบๆลงหน่อยเนื่องจากว่ามันเป็นปลายท่อนะครับตัดแล้วก็ต้องบิดหมุนๆสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ตัดเสร็จแล้วเนียนสวยเลยครับ ไม่ต้องไป ทำความสะอาดให้มันยุ่งยาก อันนี้คือข้อดีของกรรไกรตัดท่อนะครับ แต่มันก็มีความจำกัดมีข้อจำกัดอยู่ก็คือว่า ตัดได้ตั้งแต่ท่อขนาด 1 นิ้วลงมาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่คือมาแบ่งปันเทคนิคการตัดท่อนะครับ งานตัดต่อท่อเป็นเรื่องง่ายๆครับ เป็นงานศิลปะ เป็นงานช่างศิลปะ เป็นงานไม่หนัก วันนี้มาแบ่งปันบอกเล่าเรื่องราว สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยตัดต่อท่อน้ำ PVC ท่อประปาทำเองในบ้าน สามารถดูเทคนิคการตัดแต่งท่อแบบนี้ สิ่งละอันพันละน้อย สามารถเอาไปเรียนรู้แล้วก็ทำเองได้ในบ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องไป จ้างคนอื่นมาทำให้คนอื่นมาทำเขาก็ทำได้ไม่เหมือนที่เราต้องการหรอกครับ เราอยากได้แบบไหนแล้วก็เรียนรู้เทคนิคแล้วก็เอาไปใช้ในการตัดต่อท่อน้ำประปาในบ้านหรือจะเป็นท่อน้ำต่อไปทำก๊อกรดต้นไม้ในสวนครับ วันนี้มาแบ่งปันเทคนิคเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมทุกกำลังแรงใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ